เฮ้ยเบเนโตอากาศร้อนขนาดนี้ ไม่มีที่เล่นน้ำเลยเหรอ
ฮ่าหน้าร้อนแล้วเหรอเนี่ย นั่นสินะ แต่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าต้องไปเที่ยวที่ไหนด้วยสิ
อยากเล่นน้ำสินะงั้นก็ต้องที่นี่เลย Paradise Resort สาขา2เกาะแสนสบาย มาดับร้อนในซัมเมอร์นี้กันนะคะ มีเครื่องเล่นใหม่พร้อมเปิดให้บริการ พร้อมกิจกรรมสาดสีประจำเกาะด้วยนะ และยังมีคอนเสิร์ตหน้าร้อนสุดตระการตา
เอาละมาสนุกกันเลย เต็มที่เลยนะทุกคน
ยาฮูฮ่าอากาศสดชื่นจัง
ขอลูกชิ้นไม้หนึ่งค่ะ
เอาละขอเสียงเชียร์ให้กับเพื่อนใหม่ของพวกเราหน่อย
ฮ่าฮะ เย้
มาสนุกกันเยอะๆนะคะ